สวัสดีครับทุกท่านวันนี้แมงกีนูนจะพา พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับมาเดิน เที่ยวตลาด หาของกินกันนะครับสำหรับวันนี้ มีของกินให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันได้เลยนะครับ ไป ลุยกันเลย นี่ครับเข้ามาด่านแรกก็จะมี ของดองนะครับไม่ว่าจะเป็น มะม่วง มะขามดอง แล้วก็จะมี ของกินจะมีนกย่างมี อันนี้เขาเรียกขนมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกิดไม่ทันว่าสั้น ไปครับเราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราเดิน ดูให้ทั่วๆก่อนนะครับเรายังไม่ซื้อถ้าเราซื้อเดี๋ยวเราจะเดินต่อไม่ได้นะครับเพราะว่า มันจะพลุงพลังมันจะเต็มไม้เต็มมือนะครับ ตอนนี้เราก็เดินชมสินค้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันไหนถูกใจเราก็หมายตาไว้เดี๋ยวค่อยวนกลับมานะครับหรือ ตอนที่เราจะออกเราค่อยกลับมาซื้อก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมหม้อแกงนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะมีผัดไทย มีแมลงทอดนะครับ ของกินเยอะมากนะครับพี่ FC ทุกท่านนี่ครับ ไม่ว่าจะกิน เขาเรียกอะไรหมูหวาน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็แมงกีนูนก็ไม่ใช่มืออาชีพสักเท่าไหร่นะครับในการเดินหาของกิน อันนี้เขาก็จะเรียกว่าหอยทอดนะครับ เห็นแล้วก็ น้ำลายไหลทีเดียวเลยนะครับทุกท่าน เดินวนไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็พัก หาของ ใส่ปาก แล้วก็เดินต่อกันนะครับ แต่ถ้าจะซื้อกลับบ้านนี้ ขอแนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดซื้อปุ๊บก็จะมีการหิ้วการอะไรมันก็จะเดินลำบากนะครับ ในการ ที่เราไปถ้าเราจะไปเดินเที่ยวชม ต่างๆแล้วเรารีบซื้อของนี่มันก็จะหนักมันก็จะลำบากนะครับขนมก็มีนะครับขนม มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกท่าน นี่จะเป็นขนมใบจากนะครับ แล้วก็จะมี ลักเกาหรือเกาลักนะครับ พูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ อีกร้านนึงก็จะมี เขาเรียกขนมอะไรล่ะครับขนมถังแตกใช่ไหมครับถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ของเปรี้ยวก็มีนะครับ เห็นแล้วก็ น้ำลายไหลนะครับ เดินไปเรื่อยๆก็จะเห็นของอีกเยอะแยะมากมายนะครับพี่ๆทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แมงกีนูนก็จะพาพี่ๆทุกท่านมาเดินชมไปเรื่อยๆพี่ๆเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แมงกีนูนด้วยนะครับ เดี๋ยว โอกาสต่อไปแมงกีนูนก็จะพาไปเดินตลาด ก็ยังมีอีกหลายสถานที่อยู่นะครับ ที่ เป็นตลาดสดแล้วก็ตลาด ทั่วๆไปนะครับสำหรับร้านนี้ก็จะเป็น ขนมหม้อแกงนะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวแมงกีนูนก็จะพาพี่ๆทุกท่านไปเดิน แถวตลาดกิ่งแก้วตลาดบางพลีแล้วก็ตลาดบางฉลง หรือไม่ก็จะเป็นตลาดน้ำ ที่วัดศรีวารีน้อยนะครับที่ จะมีช่วง เช้าวันหยุดไปจนถึง เที่ยง ถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับตลาดน้ำวัดศรีวารีน้อยนะครับ เดี๋ยวแมงกีนูน มีเวลาก็จะพาพี่ๆ FC เข้าไปเดินเที่ยวกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้แมงกีนูนก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน โอกาสต่อไปนะครับจะพาไปเดินเที่ยวตลาดกันแบบจุใจ อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน